สวัสดีครับทิดผันออนทัวร์วันนี้เราจะพาไปอัปเดตตรงเดอะมอลล์บางกะปิกันนะผมนะตอนนี้เราอยู่ตรงรถไฟฟ้า เอ่อแยกลำสาลีนะผมนะเราจะพาไปอัปเดตเอ่อเดอะมอลล์บางกะปิกันนะผมว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรใหม่ๆเราก็จอดรถไว้อยู่ตรงนี้นะผมนะ ไปเราไปไปอัปเดตกันครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ตรงแยกลำสาลีกันนะผมนะ เราจะพาไปอัปเดตกัน ว่ามี อะไรใหม่ๆเราจะเดินข้ามสะพานแยกลำสาลีกัน แยก ไฟแดงกัน เราก็จะข้ามไฟแดงไปฝั่งนู้นนะผมนะเราจะพาไปชมสกายวอล์กกัน เราก็จะพาเดินสกายวอล์กที่เขาทำสร้างเสร็จแล้วผมนะเขาสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเดินข้ามฝั่งไป ตอนนี้ก็จะอยู่ตรง แยกลำสาลีกันนะครับที่จะไปเดอะมอลล์บางกะปิครับผมนะ อากาศวันนี้ก็รู้สึกเย็นๆหน่อยครับนะ ไม่ร้อนมากเท่าไหร่ อากาศรู้สึกเย็นๆอันนี้ก็เป็น ทางที่จะไป เป็นรามคำแหง เราก็จะ ข้ามถนนไป โอเคครับผมไม่มีรถเราก็ข้ามแล้วครับผมนะ เราจะไปขึ้นสกายวอล์ก บนสะพานลอยกันว่า แล้วเรารีบไป โอเค เราก็จะขึ้นไป นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นสถานีของรถไฟสายสีส้มนะผมนะเขายังทำไม่เสร็จ เราจะเดินขึ้นชม บรรยากาศตรงสกายวอล์กกัน อ่า หลังจากที่เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะขึ้นไป แยกลำสาลี เราจะเดินขึ้นมา เหนื่อยครับผมเหนื่อยเหมือนกัน หลังจากที่เรา หลังจากที่เขาทำเสร็จเรียบเรียบร้อยเรายังไม่ได้มาอัปเดตเลย แต่วันนี้เราจะมาอัปเดตให้ดู อ่า ตรงนั้นก็จะเป็นสถานี รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับนะ สายสีเหลืองสถานีลำสาลี สถานีลำสาลี station นะครับนะ การจราจรก็ ครับผม เหนื่อยครับผม นานๆเราเดินขึ้นสะพานลอยดีก็เหนื่อยนะ ให้ดูบรรยากาศ ไป เราก็จะเดินไป ดูฝั่งไหน อ่าเดินฝั่งนี้ดีกว่า โอเค ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่ง ตลาดบางกะปินะครับนะ ไปให้ดู ทั้งสองฝั่งเลย นี่เขาก็จะทำ กระถางที่จะปลูกต้นไม้นะ แล้วก็จะปลูก เขาจะปลูกต้นไม้ สองสองข้างฝั่งเลย เนี่ยเขาเตรียมกระถางไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเดินไปถึง เดอะมอลล์เลยครับผมนะ พอดีเราจอดรถไว้นู่นตรงแยก ตรงสถานีลำสาลี เราจะมาอัปเดตสกายวอล์กตรงนี้ดูว่ามันจะ น่าเดินแค่ไหน หรือทำเอาหรือเขาว่าเขาทำอะไรใหม่ๆเปลี่ยนแปลงมา ตรงนี้เขาก็จะปรับพื้นที่นะไม่รู้เขาจะสร้างอะไรนะตรงนี้นะ เออตรงนี้ เออบรรยากาศข้างบน สงสัยเขาจะสร้างอพาร์ตเมนต์มั้ง สร้างตึกสร้างอพาร์ตเมนต์นะ หรือสร้างอะไรสักอย่างเนี่ย เขาถมที่ไว้เรียบร้อยแล้ว ปรับพื้นที่ โอเค เราจะเดินไปถึงเดอะมอลล์เลยนะครับผมนะ นี่ตรงแลนด์มาร์ค ของเขาก็คือ จุดชมวิว จุดชมวิวของสกายวอล์ค ของ ของแสนแสบ นี่ครับผมฝั่งนี้ก็จะ จากคลองแสนแสบนู้นนะนู้นที่จะมาจากวัดแสนสุขฝั่งนู้นนะ นี่เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วผมนะ เออตรงนี้เป็นลานกิจกรรมหรือลานพักผ่อนนะ ให้ดูฝั่งนี้นะ อ๋อพอเขาทำเสร็จแล้วก็ดูสวยงามมากเลยนะครับผมนะ พอเขาทำเสร็จแล้วก็ดูสวยครับผมนี่ นี่ ตรงนี้ก็จะมาจาก นู้นนะผมวัดขวัญเรียมอ่ะ อ่า วัดศรีบุญเรืองตรงนู้นนะเขาจะมาจากนู้นนะ อ่าพอพอพอมาฝั่งนี้ก็จะเป็น หลังเดอะมอลล์บางกะปินะ ที่ติดกับแมคโครนะ ครับผม เป็นลานกิจกรรมนะผมนะ เออสวยงามมากเลยพอเขาทำ พอเขาทำเสร็จแล้วก็ดูสวยนะครับผม เรือกำลัง แล่นไปเลยครับนะโน่น ก็จะไปสิ้นสุดเซ็นทรัลเวิลด์นะครับนะนี่ นี่ท่าเรือท่าเรือท่าเรือเดอะมอลล์ ท่าเรือเดี๋ยวเขามันจะมีเขาจะไปจอดท่าเรือเดอะมอลล์นะ นี่เขานะ เขาจะจอดตรงโน้นท่าเรือเดอะมอลล์ ตะวันกำลังจะ ลงแล้วนะ นี่เป็นลาน กิจกรรมตรงนี้ก็ กว้างขวางนะเราก็ ตอนกลางคืนก็จะมา ชมรถไฟวิ่งนะตรงนี้ ทำลานกิจกรรมอะไรได้เลยครับผมนะ สวยงามเลยครับนะ อ่าสวย เดี๋ยวเขาเปิดพอเขาเปิดไฟมันก็จะดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะ ไปเราก็จะเดินไปจนถึงเดอะมอลล์เลยครับผม คนคนเขาก็ มาเดิน ก็จะเดินไปเรื่อยๆครับผม ไปดูว่าเดอะมอลล์บางกะปิ วันเด็กเขาจะมีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆเล่นครับผมนะ เราจะ ไปดูกันข้างใน ทางเดินก็จะมี ขึ้นลงเป็นบางช่วง เราต้อง ระมัดระวังเขาลื่นล้มนะ จะมีขึ้นมีลง บางทีก็สูงบางทีก็ต่ำ ตรงนี้ก็จะ ต่างระดับลงไปครับผมนะ นี่ผม ลานกิจกรรม เขาก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจเขาก็มาเล่น เออเขาจะเอาสเก็ตบอร์ดมาเล่นกันก็มีครับผมนะ เออที่มาเล่นสเก็ตบอร์ดก็มี อันนี้ก็จะมาจากเสรีไทยนะครับ มาจากเสรีไทยนี่เขาก็จะมาเล่นนั่งพักผ่อน หย่อนใจกัน คนนี้เขาก็จะมาเล่นสเก็ตบอร์ดกัน นั่งพักผ่อนกัน โอ้ย ตรงนี้ก็จะเป็น ลานนั่งพักผ่อนกัน เด็กๆเขาก็จะมาเล่นกัน ไปเราก็จะไปต่อกันหมดนะ ตรงนี้จะเป็น ช่องว่างนะเขาก็จะมุงมุงหลังคา มุงหลังคาตรงนี้นะไม่ให้ฝนเปียก ไม่ให้เปียกฝน ตรงนี้ก็จะ ต่ำหน่อยครับผมนะเสาตรงนี้จะต่ำ เขาก็เลยให้อ้อมมาฝั่งนี้ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตรง หน้าตลาดบางกะปินะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าตลาดบางกะปิ ตลาดบางเข้าบางกะปิ ตรงนั้นก็เป็นโลตัสตรงนั้นโลตัสตรงนู้น นู่นโลตัส อันนี้เป็นตลาด บางกะปิ ที่จะเข้าไป นี่ครับผมนะ พันทิพย์พลาซ่าตรง บรรยากาศ เราก็จะเดินไป หน้าเดอะมอลล์ผมนะ ถ้าฝั่งถ้าเดินฝั่งซ้ายก็จะเป็นเดอะมอลล์ถ้าเดินฝั่งขวาก็จะเป็นโลตัสครับผมนะ ใครที่สูงเกิน สองเมตรนะ <laughs> ก็ต้องระวังหน่อยครับผมนะ เราคนเอเชียคงไม่ถึงสองเมตรนะครับผมนะ ประมาณร้อยหกสิบเจ็ดสิบได้อยู่ แต่แต่ก็ควรระวัง ศีรษะ อันนี้แขน นี่แขนยังไม่ถึงครับผมนะ ต้องเดินระวัง แบบนี้นี่มีป้ายใครที่สูง ใครที่สูงเกิน สองเมตรนี่ก็ต้องระวังแล้ว ทางไปเอ็นมาร์ทพลาซ่า น้อมจิตแฮปปี้แลนด์ ตลาดแฮปปี้แลนด์เป็น โลตัสนะผมนะฝั่งนี้เป็นโลตัส ถ้าเป็นฝั่งซ้ายจะเป็นเดอะมอลล์ เดอะมอลล์ไลฟ์สไตล์ เราก็จะพามาอัปเดตเรื่อยๆครับนะ มาดูฝั่งนี้กันว่า โลตัสเขามี กิจกรรมอะไร บรรยากาศหน้าโลตัสนะ นี่ก็จะเป็นทางเข้าโลตัส อันนี้เป็น ร้านค้าร้านขายที่เขาขายพวกเสื้อผ้าหรือ ของใช้นะ ตรงหน้า ห้างโลตัส ใครอยากได้อะไรก็มา เดินชมสินค้าได้เลยครับผมนะ ใครอยากมาดูดูหนังก็มีครับเมเจอร์ซีนีเพล็ก โรงหนังก็มีครับผมนะ ตรงนี้ก็จะมีสะพานลอยเชื่อม โลตัสเลย แต่เราไม่ไปโลตัสเขาเราเข้าเดอะมอลล์เพราะว่า เราจะไป ทำธุระที่เดอะมอลล์ บางกะปินะ หน้า โลตัสก็จะมีบันไดเลื่อนให้ขึ้นลง บรรยากาศ คนก็ คึกคักอยู่นะผมนะวันนี้วันวันเสาร์ครับผมวันเสาร์แล้วก็เป็นวันเด็กด้วยนะ เราก็จะมาเดินเล่นมาชมห้างกัน มีทั้งลอตเตอรี่ขาย ชมบรรยากาศกันครับผม เราดู ว่าฝั่งนู้นมีอะไรบ้าง อ๋อคน เยอะครับผมคนพลุกพล่านเลยนะ เราจะเข้าฝั่งไหนดีเราไปเข้าฝั่งนู้นดีกว่า เราเราจะเข้าไปไปเข้าประตูนู้น อันนี้จะเป็น ทางรถที่วิ่งมาจากเสรีไทยเข้าไปเลยนะผมนะสามารถขับรถเข้าไปได้เลย เออเราจะ ไปเข้าประตูนู้นครับผมนู้นตรง ด้านหน้าประตูทางเข้าชั้นหนึ่งนะ ก็จะมี เขาจัดโอ้เป็น มังกรครับผมนะ เป็นรูปมังกร นี้ ปีมังกร นะ เขาจะจัดตรุษจีนหรือเปล่าอ่าเขาจัดต้อนรับตรุษจีนเทศกาลตรุษจีนนะครับผมนะ จีนมังกรนะ เนี่ยโอ้ โอ้อยากสวยครับนะเป็นรูปมังกรนะสวย เนี่ย เขาจัดเตรียมเทศกาล ต้อนรับตรุษจีน เป็นรูปมังกร ครับ ก็จะตรงนี้ก็จะเป็นป้ายรถเมล์ หน้าเดอะมอลล์ เราจะไปเข้าประตูนู้นดีกว่า ฝั่งตรงข้ามนี้ก็เป็น แฮปปี้แลนด์นะผมนะเอ็นมาร์ค เอ็นมาร์คพลาซ่า สามารถเดินเชื่อมต่อเข้ากับ เอ็นมาร์คพลาซ่าเลยผมนะ เอ็นมาร์ค พลาซ่า คนเยอะครับผมนะเดินต่อแถวต่อแถวกันนะครับนะ ตอนนี้เป็นวันเสาร์ คนก็เยอะ พอเขาทำอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ก็น่าเดินนะผมนะ นี่ แต่เราไม่ได้เข้าไปเอ็นมาร์คเพราะว่าเราจะเข้า เดอะมอลล์ ไปเดอะมอลล์นะ เดอะมอลล์ ตรงนี้จะเป็น นี่สามแยกแฮปปี้แลนด์ แยกแฮปปี้แลนด์นะเขา แฮปปี้แลนด์ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าออกทางออกจากมาจาก เดอะมอลล์นะ ทางเสร็จแล้ว อันนี้ก็เป็นทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งครับผมนะ ที่มาฝั่งนี้ก็ เข้าฝั่งนี้ได้เลย นี่ตรงนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมหรือลานนั่งเล่นที่ อ่าผู้คนเขามานั่งครับผมนะ เขาก็จะมานั่งตรงนี้ อ่า โอเคนี่ อย่างสวยครับผมเขาจัดไว้สวยมากเลยนะ จัดพุ่มไม้ดอกไม้ นี่ ขอบคุณที่มาใช้บริการตอนกลางคืนเขาก็จะเปิดไฟสวยครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นที่เขาถ่ายรูปกัน เขาก็จะมานั่งเล่นกันนะ ก็นั่งชมรถไฟสายสีเหลืองข้างบนนะ สามารถนั่งชมได้นะ ป่ะ เราก็จะเดินเข้าอ้าวครับผม อุ้ย สะดุด เราเดินเข้ามาข้างในครับผมนะ โอเคเราก็จะเข้าไปข้างในนะ พอเข้ามาก็จะเป็น บรรยากาศภายในห้างแล้วนะครับผมนะ เราไปจะดูว่าข้างในเขาจะจัดอะไรไว้ ให้เราชมมาครับนะ ในงานวันเด็ก อืม มีแม่น้ำตกให้เราดูด้วย โอ้มีเวที เวทีเขาเด็กๆเขาเล่นกันนะ มีของเด็กๆเขาเล่นกัน อันนี้ก็เป็นร้านรีวาย รีวายเนาะเป็นรีวายเขา เดี๋ยวเราจะมาดู ลานกิจกรรมครับนะนี่ มาดูลานกิจกรรมของเด็กๆครับ นี่ ลานกิจกรรมของเด็กๆครับนะผม มีของเล่นเด็กๆทั้งนั้นเลย ก็ลานกิจกรรมก็ไม่มีอะไรให้ ชมมากเท่าไหร่ครับเป็นเป็นของเด็กๆครับ อันนี้จะเป็น โอ้เขาจัดไฟ น้ำพุ สวยนะครับผมนะอ๋อสวยๆ น้ำตกนะมันเป็นน้ำตก ก็ประดับไฟตามชั้นๆนะสวยนะ เอาพาครอบครัวพา ญาติพี่น้องพาลูกพาหลานมา นั่งชม นะครับผม ก็ ทิดผันออนทัวร์ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผมนะ แล้วคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวชมที่ไหนนั่นอีกก็คอยติดตามชมดูครับผมตอนนี้ทิดผันออนทัวร์ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ